อ้าวสวัสดีครับผม จากเพจร้านคามาโร่เชียงใหม่นะครับ คันนี้ Royal Enfield 500 นะครับ Classic 500 ครับ ปี 2017 ครับ รถไม่ได้ใช้งานเลยฮะ คันนี้จอดโชว์อยู่ที่โชว์รูมฮะ เดี๋ยวผมให้ชมใหม่ฮะไมล์400 กิโลครับ 432 กิโลเท่านั้นเองครับ ก็ เป็นรถที่ถูกจัดแสดงนะครับ อยู่ที่ งาน Motor Expo ครับ ในปี 2018 ครับ จัดทรงจัดแต่งสไตล์ Bobber นะครับ โดย Libero Moto ครับ คันนี้จัด ย้ำนะครับ โชว์เป็นรถโชว์นะฮะ แต่งโชว์จากทางศูนย์เลยนะฮะเนี่ยไฟเลี้ยว Libero Moto นะฮะ กระจก ปลายแฮนด์นะฮะ Libero Moto นะฮะ มือเบรกมือคลัตช์นะครับ ไฟเลี้ยวหน้าหลังนะครับ บังโคลนหน้าบังโคลนท้ายท่อครับ จากทาง Libero Moto ครับ เหมือนได้รถใหม่ครับ ใครได้ไปครับ รถใช้งานเพียงแค่ 400 กิโลนะครับ ที่ผมย้ำไปว่า เหมือน จอดโชว์อย่างเดียวครับ คันนี้ครับ จัดทรง Bobber ได้สวยงามเลยครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมโดยรอบนะครับ เครื่องยนต์ก็เรียกได้ว่าเนี่ยนะฮะ เข้าไปใกล้ๆเลยครับ ใสกิ๊บเลยครับ ดูชุดโซ่สเตอร์เลยฮะ ใสปิ๊งเลยครับ ตัวนี้ยืด arm มาแล้วนะครับ รถก็จะดูเป็น ทรงยาวๆนะครับ เนื่องจากยืด arm มาแล้วก็ ให้เข้ากับทรง Bobber นะครับ สวยงามครับ ยางหน้าหลังเหลือเพียบเลยครับ ไฟท้าย Libero Moto นะครับ ทะเบียนสวยอีกต่างหากนะครับคันนี้ เลขตัวเดียวครับ ผมมุดให้ดูด้านนี้ครับ เนี่ยฮะ ใสชนิดที่ว่าเหมือนรถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยครับ ไล่ขึ้นมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูดีกว่าครับ ขอกุญแจรถหน่อย กุญแจ2ดอกนะครับ ตัวแท็กจากโรงงานยังอยู่เลยครับเนี่ยแท็กกุญแจนะฮะ เซ็นเซอร์ขาตั้งครับ ขายได้เรียกว่าคุ้มมากๆครับ คุ้มยิ่งกว่าคุ้มครับ400กิโลครับไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะ ตัวนี้ สนใจก็091นะครับ078 6169ครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์เพจ Facebook ไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ จัดไฟแนนซ์ ได้ครับคันนี้ครับสดรถได้ครับโทรมาคุยกันครับสวัสดีครับ